คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะไอซ์ก็นั่งอยู่ภายในร้าน Shoot Cafe แล้วนะคะ ภายในร้านนะคะเขาก็ตกแต่งด้วยสีเทานะคะ แล้วก็ไม้ แล้วที่สำคัญค่ะเขามีเหมือนตุ๊กตา แต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่นะคุณผู้ชม เขาเป็นถ้วยรางวัลนะคะ ที่ได้จากการแข่งขันตามสนามยิงปืนต่างๆ มาตั้งที่ร้านทำให้ที่ร้านนี้นะคะ ดูเรียบแต่ว่าดูเก๋ไปอีกแบบนึงค่ะคุณผู้ชม คือเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาตั้งใจที่จะให้เป็นที่นั่งพักเบรกของเหล่านักกีฬาที่มาใช้บริการสนามยิงปืนที่นี่นะคะ แต่ว่าเสียงปากต่อปากเนาะเขาก็บอกว่ากาแฟที่นี่อร่อยมากทำให้ลูกค้าเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มาสั่งกาแฟ จนทำให้ที่นี่นะคะ ขยับขยายร้านแล้วก็กลายเป็นร้านอาหาร แล้วก็มีเมนูอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และในส่วนของคาเฟ่ตรงนี้นะคะ เขาก็เปิดมาถึง หก ปีแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าพอไอซ์มาถึงที่นี่นะคะ ก็ไม่พลาด เขาบอกว่ากาแฟที่นี่ดี เราก็ไม่พลาดที่จะสั่งค่ะ แก้วนี้ค่ะ เขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่นะคะ เขาชื่อว่าชูตลาเต้นั่นเองค่ะ แล้วนอกจากเมนูกาแฟนะคะ เขาก็ยังมีเมนูเครื่องดื่มอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสมูทตี้หรือว่าอิตาเลียนโซดา วันนี้คือต้องบอกว่า อาหารน่ากินมากๆ แต่จะให้ดูก่อนว่าที่นี่อย่างที่บอกไปแล้วว่าเขามีอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมาย เมนูเขาไม่ได้มาเล่มบางๆนะจ๊ะ เขามาแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเป็นฟิวชั่นนะคะ ก็คือมีทั้งอาหารไทย อาหารอีสาน อาหารฝรั่งนะคะ แล้วก็มีของหวานด้วยค่ะคุณผู้ชม มีครบเลยมาที่นี่ได้กินครบแน่นอน แล้วทางร้านนะคะเขาก็ใส่ใจที่จะคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีเลยค่ะ ก็คือวัตถุดิบคุณภาพจากทาง ซี พี นั่นเองค่ะ แล้วแต่ละจานนะคะ ก็คือทำสดใหม่จานต่อจานทุกเมนูคุณภาพคับจานแบบนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มที่เมนู signature ของที่นี่นะคะ ก็คือยำผักบุ้งกรอบนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาบอกแล้วว่าน้ำยำเนี่ยนะคะ เป็นน้ำยำสูตรโบราณด้วยนะคะ นี่วัตถุดิบที่เขาใช้ก็จะมีกุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เป็นกุ้ง ซี พี Pacific ค่ะ ตัวใหญ่มาก เขาใส่น้ำพริกเผาเข้าไปอ่ะมันทำให้หอมแล้วก็มีหอมเจียว กระเทียมเจียวทำให้แบบว่าน้ำยำอ่ะเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้คือน้ำยำสูตรโบราณที่เราก็ไม่ค่อยได้กินที่ไหนเนาะ มาต่ออีกที่เมนูค่ะ ก็คือแกงส้มกุ้งชะอมทอดนะคะ น้ำแกงส้มเขาอะเข้มข้นมากๆ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวหวานกำลังดีนะคะ เพราะว่าเขาใช้เป็นน้ำมะขามเปียกแท้ๆเลยค่ะ มาปรุงจานนี้ เขาใช้เป็นกุ้ง ซี พี Pacific ค่ะ ก็คือเนื้อเขานะคะจะสดเนื้อแน่นเด้ง แล้วก็มีรสชาติหวานธรรมชาติค่ะทำให้ลงตัวแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะสำหรับ สอง เมนูนี้ค่ะ มาต่อกันที่ข้าวผัดเขียวหวานไก่ค่ะ เขาใช้เป็นอกไก่ของ ซี พี เหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าเหมาะกับสาวๆที่แบบกลัวอ้วน เพราะว่าอันนี้เป็นอกไก่ไม่มีหนังแน่นอน จานนี้ก็ถือได้ว่าเหมาะกับแบบเวลาน้อยแต่ว่าอยากกินของอร่อย จานนี้ก็เหมาะค่ะ ต่อด้วยข้าวผัดต้มยำไส้กรอกค่ะ เป็นเมนูที่ฮิตมากๆ ถูกใจทุกเพศทุกวัย เข้าถึงเครื่องต้มยำมากๆ น้ำต้มยำคือแบบรสชาตินัวมากค่ะ แล้วก็มาผัดกับข้าว แล้วก็ใส่เครื่องต้มยำเข้าไปนะคะ รสชาติเผ็ดกำลังดี แล้วก็มีไส้กรอกด้วย ไส้กรอกคืออร่อยมาก เป็นไส้กรอกจาก ซี พี เช่นกันนะคะ มันเข้ากันดีมากเลย ไม่เคยเห็นข้าวผัดต้มยำไส้กรอกเข้ากันไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ มาถึงเมนูอาหารอีสานกันบ้างนะคะ ก็คือเป็นน้ำตกคอหมูย่างค่ะ ใช้เป็นคอหมูสดอนามัยจากทาง ซี พี เช่นกันค่ะ จานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจานนึงที่อร่อยมากค่ะ น้ำยำน้ำน้ำตกเขาเนี่ยนะคะ เข้าซึมเข้าไปในหมู หมูก็นุ่มมากๆค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะมาที่ร้านนะคะ จุดสังเกตเขาง่ายมากค่ะ ก็คือเขาตั้งอยู่ด้านหน้านะคะ ของสนามยิงปืนบางบัวทอง แล้วก็จะมีป้ายเห็นเด่นชัดมากอยู่หน้าร้านเลยค่ะ ก็มาได้เลยที่ร้าน เปิดตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ ปิด สองทุ่ม แล้วก็หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ หรือว่าใครอยากจะสั่งกลับไปกินที่บ้าน ก็สั่งตรงกับที่ร้านได้เลย หรือว่าจะสั่ง Delivery ได้ทุกแพลตฟอร์มไปเลยก็ได้ค่ะ